สี่สิบห้า นาทีแรกครับศรีสะเกษยูไนเต็ดบุกจากซ้ายไปขวาครับ เป็นอุดรยูไนเต็ดเริ่มเขี่ยเล่นก่อน
เลขสิบเจ็ดนะทัชชาระหงทองครับ ทัชชาเปิดโค้งเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหลูกชิงหม่งได้ก่อนแต่ว่ามาเข้าทางครับยิงเน้นๆโอ้
โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้แถวสองครับโดนยิงสวนเข้าไปเลยครับ
หนึ่ง เซริโอซานโตสครับหมายเลขเก้าสิบสองครับโอ้โหจากครอสมาทางซ้ายของอทัชชาครับแล้วก็ มีจังหวะคลุกคลิกกันอยู่แล้วมาเข้าทางของเซริโอซานโตสครับ
สโมสรอุดรยูไนเต็ดได้ประตูจากหมายเลขเก้าสิบสอง เฟโอ ดาริโอ น่าจะ บราซิลทั้งคู่นะครับเอริโอเจอเปโด หน้ากรอบเขตโทษสุดที่รักสุดที่รักให้กับอดิศรแดงเรืองอดิศรเปิดมาเสาแรกแล้วก็จอจอครับโอ้วิ่งมาจุดนัดพบครับเอาโดนง่ายๆแล้วครับศรีสะเกษยูไนเต็ด
เรียบร้อยครับ
สองครับ
โอ้โหลูกนี้แล้วครอสมาจากทางด้านขวาบ้างครับเป็น มิดฟิลด์จอมประสบการณ์ครับถือว่า อดีตผู้เล่นของการท่าเรือคนหนึ่งครับอดิศรแดงเรืองครับแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้ให้กับ หมายเลข ยี่สิบสองครับเป็นสไตล์ยุ
หลายสนาม นะครับผู้รักษาประตูของอุดรยูไนเต็ด หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
ดูดากัน ครับครึ่งเวลาหลังนะครับมาชมกันต่อครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสองคนนะครับสำหรับศรีสะเกษยูไนเต็ด เอาถอดวิชิตสิงห์ลอยลมแล้วก็เอายักษ์ปักหลันครับแบบนี้ไอ้มุมสั้น
ครับ
ชนาทิพย์คืนมาที่ไกรวุฒิ เปิดโค้งไปเสาไกล ลูกนี้มงชงมาจ่อจอครับลูกเรียบร้อยครับเอาละครับได้แล้วครับจุดเปลี่ยนธงชัยรัชชัยครับ
ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
นี่นะครับเปิดเกมบุก หลังกายคืนมาเร็วแล้วครับธงชัยรัชชัยหมายเลขสิบครับ
ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีครับแล้วบุกมา สองสามครั้งครับ
สโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ด
เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบครับธงชัยรัชชัยครับ
ได้ประตูจาก หมายเลขสิบธงชัยรัชชัย
เอาละครับไล่มา
ธงชัยรัชชัย ยกบอลสวนกลับโอ้โหตรงตรงแหวกตรงคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับลูกนี้แหวกมาดื้อๆเลยครับ ยิงลูกนี้ดึงไม่อยู่ครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับจ่ายบอลทะลุช่องระหว่างคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของศรีสะเกษยูไนเต็ดสองคน โอ้โหทั้งเปโดแล้วก็วัชรกรเอาไม่อยู่ทั้งดึงทั้งเหนียว
เป็นประตูที่สองของเซริโอซานโตสครับแล้วก็ลูกนี้หลุดไปก็
อุดรยูไนเต็ด
เอาไม่อยู่ครับ
หมายเลขเก้าสิบสอง
เนี่ยครับปัญหาของศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ
เรดิโออาซิวาซานโต ไม่เอาครับ พยายามจะขอบอลสั้นครับกิติพงศ์วงอินตาไกรวุฒิเปิดอัดไปแล้วครับโฉบลงจอจอ
เรียบร้อยครับ
เต็มหัวเลยครับเต็มหัวครับธงชัยรัชชัยคนเดิมครับธงชัยรัชชัยเต็มหัวเลยลูกนี้สองประตูสาม
เอาละครับไล่ตีตื้นมาอีกหนึ่งประตูครับธงชัยรัชชัยครับ
สโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ด ได้ประตูจากหมายเลข
ทำประตูที่สองแล้วก็ขึ้นแท่นลุ้นแฮตทริกเหมือนกับทางเซริโอซานโตสครับของรอของ
ธงชัย รัชชัย สองประตูพุทธชัยคิรินสุภพรพรหมพินิจสุภพรคืนให้กับไกรวุฒิไกรวุฒิตบมากิติพงศ์วงอินตากิติพงศ์วางวัฒนุช่องในกรอบเป็นต้นกรอบเป้าครับ
อุดร เรียบร้อยครับ
ครับโอ้โหครับตีเสมอครับ ไกรภพแต้มพิมายครับเอาจนได้ครับลงไปใหม่มีมุมเปิดกว้างด้วย ศรีสะเกษยูไนเต็ดได้ประตูจากหมายเลขเจ็ดสิบไวยพจน์แต้มพิมาย
เอาละครับประตูที่สามครับ
สามประตูต่อสาม
สามประตูต่อสามภายในระยะเวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นครับหลังจากที่ตามอยู่หนึ่งประตูต่อสามในช่วงต้นครับและเนี่ยครับ
ไม่น่าเชื่อครับ นัดด้านในโอ้โหไม่ทันครับนัด หมดเวลาการแข่งขัน